ตอนครอบครัวคุณเคิร์ก เมื่อผมทำธุระเสร็จแล้ว ฝากเด็กเข้าเรียนสำเร็จแล้ว ผมก็ทัวร์นกขมิ้นต่อไป ถึงแม้ว่าคุณแม่ของคุณเคิร์กจะให้เงินค่าเดินทางไปยังรัฐมิชิแกนแล้วก็ตาม ประการแรก ผมอยากเก็บเงินเอาไว้ เพื่อการท่องเที่ยวของผมในโอกาสต่อๆไป ประการที่สอง ผมชอบทัวร์นกขมิ้น ผมก็ค่อยๆไปจากเมืองฟิลาเดลเฟีย ผมก็ขึ้นรถประจำทาง มาลงที่นิวยอร์กซิตี้ ถึงตอนเย็น ผมก็ตีตั๋วมาบอสตัน มีรถออกสามทุ่ม ผมก็ขึ้นมาลงที่สถานีบขสบอสตัน เวลาตีสอง ผมก็ต้องร้องเพลงนกขมิ้นจนจบ แล้วก็นอนหลับๆตื่นๆจนถึงรุ่งเช้า รอรถไฟที่จะไปเมือง คาลามาซู วงเล็บเปิด คาลามาซู วงเล็บปิด รัฐมิชิแกน ในเวลาเจ็ดโมงเช้า จึงได้ขึ้นรถไฟ พอรถไฟถึงสถานีคาลามาซู คุณแม่กับพ่อเลี้ยงก็จำผมได้ รีบมารับ เราต่างตื่นเต้นดีใจเป็นอันมาก ที่มาพบกันอีกที่อเมริกา ท่านจึงพาผมมาพักผ่อนที่อพาร์ตเมนต์ของท่านก่อน แล้วบอกว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด ตอนเย็นวันนี้จะพาไปบ้านโรบินส์กัน เพราะครอบครัวของเราจะอยู่ที่นั่น เพื่อจะเลี้ยงต้อนรับเธอ แต่เคิร์กอยู่ที่ชิคาโก ต้องทำงาน เขาบอกให้วิมลไปหาเขาอาทิตย์หน้า แล้วเขาจะพาไปหาคุณพ่อ ซึ่งอยู่ที่รัฐฟลอริดา แล้วเคิร์กจะพาไปดิสนีย์เวิลด์ด้วย เครื่องหมายคำพูดปิด หน้า ห้าสิบสอง ที่บ้านของโรบินส์มีคนมากมาย จัดงานเลี้ยงใหญ่ ผมแปลกใจจึงถามคุณแม่ของเคิร์กว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ทำไมมีคนมากขนาดนี้ เครื่องหมายคำพูดปิด คุณแม่เคิร์ก ซึ่งต่อไปผมจะเรียกว่ามัม ก็แปลว่าแม่นั่นเอง ท่านก็บอกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด วันนี้เกือบทุกคนเป็นญาติพี่น้อง เป็นสมาชิกในครอบครัวทั้งนั้น พวกเขาตื่นเต้นที่จะได้พบเพื่อนของเคิร์ก วิมลเป็นชาวต่างชาติคนแรกที่มาเยี่ยมครอบครัวของเรา เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับทุกๆคน เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็จดจำชื่อของสมาชิกในครอบครัวของเคิร์กได้จนถึงทุกวันนี้ ดังจะยกตัวอย่างถึงชื่อบางท่าน มัมมีคุณพ่อเป็นนายแพทย์ ชื่อ ดอกเตอร์ฟังก์ วงเล็บเปิด เสียชีวิตแล้ว ผมไม่ได้พบ วงเล็บปิด มัมมีพี่ชายชื่อวิลเลียม วงเล็บเปิด Uncle Bill วงเล็บปิด มัมชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เบตจี้ เครื่องหมายคำพูดปิด คุณพ่อของเคิร์กชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด โรเบิร์ต ฮอร์ตัน เครื่องหมายคำพูดปิด หรือ เครื่องหมายคำพูดเปิด Dad Bob เครื่องหมายคำพูดปิด มัมมีลูกชายสี่คน คนโตชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด โรเบิร์ต เครื่องหมายคำพูดปิด แต่ทุกคนเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด โรบินส์ เครื่องหมายคำพูดปิด คนที่สองชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เจฟ เครื่องหมายคำพูดปิด คนที่สามชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เกรโดรี เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด เสียชีวิตแล้วตั้งแต่เด็กๆ วงเล็บปิด คนที่สี่สุดท้อง คือ เครื่องหมายคำพูดเปิด เคิร์ก ชื่อเต็มของเคิร์กคือ เครื่องหมายคำพูดเปิด โจนาธาน เคิร์ก ฮอร์ตัน เครื่องหมายคำพูดปิด แต่เขาชอบใช้ middle name วงเล็บเปิด ชื่อกลาง วงเล็บปิด มากกว่า เพราะสั้นดี โรบินส์ มีภรรยา ชื่อเครื่องหมายคำพูดเปิด ลินเครื่องหมายคำพูดปิด มีลูกสาวสองคน ชื่อเครื่องหมายคำพูดเปิด เวนดี้เครื่องหมายคำพูดปิด และเครื่องหมายคำพูดเปิด คริสตี้เครื่องหมายคำพูดปิด เครื่องหมายคำพูดเปิด เจฟเครื่องหมายคำพูดปิด คนรอง มีภรรยาชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด แอนเน่เครื่องหมายคำพูดปิด มีลูกสามคน ลูกสาวคนโตชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด ซาร่า เครื่องหมายคำพูดปิด ลูกชายคนรองชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เกรก เครื่องหมายคำพูดปิด ลูกสาวคนสุดท้องชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด แอดดี้ เครื่องหมายคำพูดปิด เคิร์กไม่ได้แต่งงาน วันนั้นมีพ่อเลี้ยงของเคิร์กมาด้วย ท่านชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด มิสเตอร์ริชาร์ดฟูลตัน เครื่องหมายคำพูดปิด หรือเรียกว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด Dad Dick เครื่องหมายคำพูดปิด มีลูกสาวชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด เพนนี่ เครื่องหมายคำพูดปิด และมีหลานสาวชื่อ เครื่องหมายคำพูดเปิด แอนจี้ เครื่องหมายคำพูดปิด ปาร์ตี้ในวันนั้นมีคนมาต้อนรับผมราวๆสิบสี่หรือสิบห้าคนเห็นจะได้ ทุกคนล้วนเป็นสมาชิกในครอบครัวของมัมทั้งนั้น ท่านก็บอกผมว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด วิมลเป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยนะ เครื่องหมายคำพูดปิด วันแรก ผมก็ยังจำใครไม่ค่อยได้ดีหรอก แต่ต่อไปหลังๆ ผมจะกล่าวถึงรุ่นลูกหลานของมัมให้ทราบต่อไป ที่บ้านของเครื่องหมายคำพูดเปิด โรบินส์ เครื่องหมายคำพูดปิด มีเปียโน เราก็ร้องรำทำเพลงกันจนดึก วันนั้นเป็นคืนวันศุกร์พอดี ทุกคนไม่ต้องทำงานในวันรุ่งขึ้น จึงอยู่กันจนดึก ปาร์ตี้เลิกสักตีสองเห็นจะได้ มัมพาผมไปพักที่อพาร์ตเมนต์ ห้องผมกว้างใหญ่พอสมควร นอนสบายมาก อุ่นดี อาหารการกินเพียบ มัมทำอาหารด้วย แต่ซื้อสำเร็จก็มี ผมพักอยู่กับมัมและ Dad ดิกห้าวัน แล้วก็เดินทางไปหาเคิร์กที่ชิคาโก และไปหาคุณพ่อของเคิร์กและแม่เลี้ยงในอันดับต่อไป ความจริงเคิร์กทำงานอยู่ที่เมืองชิคาโกมาตั้งปีกว่าแล้ว ตอนที่คุณไพฑูรย์กับผมมาพักกับคุณอู๊ดที่ชิคาโก เมื่อตอนมาถึงอเมริกาใหม่ๆ เคิร์กก็อยู่ที่นี่แล้ว และก็อยู่ไม่ไกลกันด้วย สามารถเดินไปมาหากันได้ แต่เนื่องจากเราไม่รู้ เลยขาดการติดต่อกัน ผมมาพักและดูงานที่ทำงานของเคิร์กที่ชื่อว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด Chicago Lighthouse for the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด และพักอยู่กับเขาสามวัน พอถึงวันศุกร์ เคิร์กก็ลาพักร้อน แล้วพาผมขับรถไปเมืองลาโก วงเล็บเปิด ลาโก วงเล็บปิด รัฐฟลอริดา ไปพักอยู่กับคุณพ่อของเคิร์ก และแม่เลี้ยงที่ชื่อว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด Mother Dodge เครื่องหมายคำพูดปิด เนื่องจากบ้านของ Dad บ๊อบเล็ก และมีเพียงชั้นเดียว ผมจึงต้องไปนอนในรถ mobile home ซึ่งเป็นรถบ้านด้วย ผมชอบมากเลย หน้า ห้าสิบสาม ผมเล่าข้ามไปหน่อย ผมมีหน้าที่จะต้องมารายงานกับมิสเตอร์ไฮสเลอร์ วงเล็บเปิด ไฮสเลอร์ วงเล็บปิด ก่อนผมจะกลับบ้าน ซึ่งเลยกำหนดนัดหมายกับท่านไว้หลายวัน แต่ผมได้ให้เบอร์ของเคิร์กเอาไว้ พอเคิร์กและผมกลับถึงชิคาโก ก็ได้รับโทรศัพท์จากท่าน พอผมรับสาย ท่านก็พูดว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้า ฉันนึกว่าเธอหนี จะไม่ยอมกลับบ้านเสียอีก โทรมาตั้งหลายครั้งทำไมไม่รับสาย เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็เรียนท่านว่าไปไหนมาบ้าง ท่านก็พูดต่อไปว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด เธอรู้ไหมว่าเคยมีนักศึกษาต่างชาติหลบหนีเพื่อทำงานในอเมริกา กรมตรวจคนเข้าเมืองเอาเรื่อง เพอร์คินส์เดือดร้อนกันไปหมด เราต้องรับผิดชอบให้นักศึกษากลับบ้านให้หมด ฉันจะหัวใจวายอยู่แล้ว รีบกลับมารายงานตัว เพื่อกลับบ้านกลับเมืองของเธอเสียที ฉันจะได้สบายใจ แล้วภายหลัง ถ้าเธออยากจะมาอีกก็ได้ เครื่องหมายคำพูดปิด ผมก็เลยถือเอาคำของท่าน เป็นการเชิญชวนให้มาเที่ยวอเมริกาบ่อยๆ ผมเข้าๆออกๆประเทศสหรัฐอเมริกานับแล้วทั้งหมด สิบห้า ครั้ง ไปประชุม ไปดูงาน ไปขอทุนให้ครูและเด็ก ไปพัฒนาหลักสูตร ไปปาฐกถาเรื่องคนตาบอดในเมืองไทย พาพ่อแม่ผู้ปกครองไปเยี่ยมลูกของพวกเขา ฝากเด็กเข้าโรงเรียนสอนคนตาบอดตามรัฐต่างๆ ผมเคยไปอเมริกาส่วนตัวสามครั้ง ครั้งแรก พาคุณวิชุนันท์ วงเล็บเปิด ไบเบิล วงเล็บปิด ไปเยี่ยมคุณพ่อของคุณเคิร์ก เครื่องหมายคำพูดเปิด Dad Bob เครื่องหมายคำพูดปิด ที่รัฐฟลอริดา แล้วก็เลยไปเที่ยว เครื่องหมายคำพูดเปิด ดิสนีย์เวิลด์ เครื่องหมายคำพูดปิด ครั้งที่สอง พาคุณยุทธนา วงเล็บเปิด มาร์ติน วงเล็บปิด ไปเที่ยวที่เมือง คาลามาซู บ้านคุณโรบินส์ พี่ชายคุณเคิร์ก ครั้งที่สาม ผมไปเยี่ยมคุณเคิร์ก เพราะเขาป่วย ไปอเมริกาทุกครั้ง ผมจะต้องมีหน้าที่ไปเยี่ยม และพักกับคุณแม่บุญธรรมให้ได้ ไม่เช่นนั้น ท่านจะโกรธเอา คงจะมีผู้คนสงสัยว่า ผมได้เงินค่าเครื่องบินมาจากไหน จึงได้ไปอเมริกาบ่อยๆ ที่จริงแล้ว ผมไม่เคยได้ใช้เงินของผม ซื้อตั๋วเครื่องบินเลย เพราะผมไม่มีเงินมากขนาดนั้น ส่วนมากแล้ว ผมต้องได้ทุนค่าตั๋วเครื่องบิน จึงจะสามารถบินไปอเมริกาได้ ถ้าผมไปธุระให้กับโรงเรียน เช่น ไปประชุมเรื่องของโรงเรียน ไปขอทุนให้ครูและเด็กตาบอด ไปพัฒนาหลักสูตรโครงการเรียนร่วม ทางมูลนิธิช่วยคนตาบอด ก็กรุณาออกค่าเดินทางให้ผม ถ้าทางอเมริกาเชิญผมไปประชุม หรือไปปาฐกถา เขาก็ออกค่าเครื่องบินให้ผม ถ้าผู้ปกครองให้พาไปเยี่ยมลูก เขาก็ต้องซื้อตั๋วให้ผม วงเล็บเปิด เป็นเรื่องธรรมดา วงเล็บปิด แต่การที่ผมได้ไปอเมริกาถึง สิบห้า ครั้ง คุณเคิร์กให้ตั๋วผมถึง เจ็ด ครั้ง เพราะคุณเคิร์กทำงานให้กับมูลนิธิ เครื่องหมายคำพูดเปิด Hilton Perkins International เครื่องหมายคำพูดปิด เขามีหน้าที่ต้องไปตรวจงานในประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เคิร์กต้องบินกับสายการบิน เครื่องหมายคำพูดเปิด United Airlines เครื่องหมายคำพูดปิด บ่อยๆ ดังนั้นเขาจึงมีตั๋ว เครื่องหมายคำพูดเปิด Miles Plus เครื่องหมายคำพูดปิด วงเล็บเปิด ตั๋วสะสมไมล์ วงเล็บปิด เคิร์กจึงมอบตั๋ว Miles Award ให้ผมได้บ่อยๆ เรื่องอเมริกา ผมอาจจะกลับมาเล่าอีก ถ้ามีอะไรที่นึกออก แต่ตอนนี้ขอสรุปการไปอเมริกาครั้งแรกของผม ถึงภารกิจคือไปศึกษา และฝึกอบรมวิชาชีพครูสอนคนตาบอด ขอทุนและฝากนักเรียน มีนักเรียนชายสามคน คือวีระแมน สิริชัย และประสบ เรียนที่โรงเรียน เครื่องหมายคำพูดเปิด Overbrook School for the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด นักเรียนหญิงก็มี อุศนา อวิบูลกิจ วงเล็บเปิด แอนเน่ วงเล็บปิด ฝากเรียนโรงเรียน เครื่องหมายคำพูดเปิด Kentucky School for the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด คนนี้ไม่กลับเมืองไทย แต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน ต่อมาได้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีของ เครื่องหมายคำพูดเปิด National Federation of the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด ในเมือง เครื่องหมายคำพูดเปิด บัลติมอร์ เครื่องหมายคำพูดปิด รัฐ เครื่องหมายคำพูดเปิด แมริแลนด์ เครื่องหมายคำพูดปิด อีกคนหนึ่งคือ นัทสิริ วงเล็บเปิด เอิร์ธ วงเล็บปิด เรียนที่ Kentucky School for the Blind เหมือนกัน คนนี้ผมต้องไปหา Host Family วงเล็บเปิด ครอบครัวที่ดูแลในเคนทักกี้ วงเล็บปิด ชื่อคุณ เครื่องหมายคำพูดเปิด เชอรี่ เครื่องหมายคำพูดปิด ต่อมาก็ทำงานอยู่ที่เมืองลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ที่ เครื่องหมายคำพูดเปิด Institute of the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด คนนี้ก็ไม่กลับเมืองไทยเหมือนกัน เพราะครอบครัวของเขาคือคุณพ่อคุณแม่ ก็ตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศสหรัฐ ครูที่ผมขอ มิสซิส ริมรอด ผู้จัดการโครงการ เครื่องหมายคำพูดเปิด International Program for Computer เครื่องหมายคำพูดปิด ที่โรงเรียน Overbrook ให้ไปฝึกและดูแลนักเรียน อีกคนหนึ่งก็คือ คุณครูทิพย์วิภา ภายหลังได้เป็นเลขาของ มิสซิส ริมรอด แล้วมีสามีคนไทย อยู่ที่นั่นอีกหลายปี จึงได้เดินทางกลับเมืองไทย คุณสิรินี อักษรมี ก็ได้ฝึกอบรมที่ เครื่องหมายคำพูดเปิด Kentucky Rehabilitation for the Blind เครื่องหมายคำพูดปิด เหมือนกัน อาจารย์ปรีชาอักษรมี วงเล็บเปิด สามี วงเล็บปิด ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาฝึกอบรมวิชาช่างซ่อม Perkins Baylor ที่ เครื่องหมายคำพูดเปิด House Press เครื่องหมายคำพูดปิด สถาบัน เครื่องหมายคำพูดเปิด Perkins Institute เครื่องหมายคำพูดปิด ด้วย หน้า ห้าสิบสี่